แพ้แซมบ้าเฮียไหวไหมนี่ <laughs> ใช่เหรอ แพ้เหรอ แพ้ขาดไหมล่ะ รออะไรคนยับ ดูคนดิคนเท่าเขาไหมล่ะ ถ้าคนน้อยกว่าคนหรือสองคนก็แพ้ก็ไม่แปลกหรอก ถ้าชนะได้อะ ถือว่าเก่งแล้ว แต่ถ้าแบบว่าซ้อมแล้วแบบคนน้อยกว่าเขา ก็หนัก แต่ถ้าคนพอๆ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันอยู่ที่คนด้วยนะ ถ้าคนน้อยกว่าคนสองคนก็มีผล ยุคนี้มัน คนน้อยกว่าไม่ได้อะถ้าเล่นก็ต้องห้ามให้คนน้อยกว่า ต้องดูด้วยว่าคน น้อยกว่าเขาไหม พี่ก็นั่งเล่นฟีฟ่าเนี่ยเข้าไป ต้องดูว่าคนน้อยกว่าหรือเปล่าอ่ะต้องดูอะจริงๆผมเข้าไปดูปื๊ดแป๊บหนึ่งอยู่ ผมเห็นคนปื๊ด23คนเอง คน23คนเองสู้ยังไงอะผมดูอยู่แป๊บหนึ่ง กี้ผม ไปดูหนังมา โอ้ยกระตุก คนสั่งไฟก็มีผลนะคนสั่งไฟ ต้องดูว่าใครสั่งไฟ สั่งให้เล่นแบบเดิมๆซ้ำๆจำเจก็เหมือนเดิม ต้องรู้จักใช้คนให้เป็นต้องสั่งคนนั้นคนนี้ทำนู่นทำนี่ไม่ให้แบบ เล่นแต่แบบเดิมๆมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันต้องดูด้วยว่าแบบ มันหลายองค์ประกอบนะมันไม่ได้ว่าจะเล่นเก่งอย่างเดียวแล้วจะชนะมันหลายองค์ประกอบอะผมไม่ได้อยู่หน้างานไง เดี๋ยวซ้อมกับมันใหม่ก็ได้ถ้าแพ้มัน ต้องรู้จักทำอะไรหลายๆอย่างที่มัน ไม่ซ้ำกันไม่จำเจอะ เดี๋ยวลองดูหน้างานใหม่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว พรุ่งนี้อ่ะ ผมเข้าไปดูให้มันเป็นไร ผมดูว่าแซมบ้าก็ไม่น่ามีอะไรนะในมุมผม แซมบ้าไม่ได้ตึงอะไรเลย ต้องมาดูว่า แก๊งเรามันถนัดอะไรแต่ละคนน่ะต้องแบ่งหน้าที่ให้มันทำ ไม่ใช่สั่งแบบองค์ประกอบโดยรวมว่าเอ้ยต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้มันทำไม่ได้หรอก มันต้องดู ไอคนนี้ถนัดตีไอคนนี้ถนัดมีดไอคนอะไรแบบเนี้ยแบบไอคนนี้ถนัดชุบมันต้องรู้จัก ประมาณการว่าใครเล่นอะไรในแต่ละคนอ่ะ ไม่รู้ว่ะ ตอนที่เจอโฮปก็เละนะ ตอนที่เจอโฮปก็เละนะพอผมบอกว่าไอ้เจียวมึงเล่นอย่างนี้ไอ้เซนมึงเล่นอย่างนี้เออไอ้คนอื่นเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชนะโฮปได้เห็นนะจำได้ปะ ตอนแรกๆก็แพ้โฮปรัวๆ เหมือนกัน สุดท้ายมันคน call fight อ่ะ มันต้องรู้จักคนในแก๊งมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมสังเกตดูหลายๆ story คน call fight ไม่รู้จักคนในแก๊งมากพอหมายถึงว่า มันโง่อ่ะถ้าพูดตามภาษาแบบบ้านๆก็คือมันโง่อ่ะ มันทั่วๆไปอ่ะ basic อ่ะมันทั่วๆไปหาได้จากแก๊งทั่วๆไปอ่ะ แต่อย่างกูเนี่ยคือกูแบบหาไม่ได้นะ หาคนแบบกูนี่คือแบบ กูจอมแท็กติกอยู่แล้วอะแท็กติกกูแม่งแบบปรับเปลี่ยนได้ตลอดอะรู้จักแบบ กูรู้จักการแก้หน้างานอะ ต้องเล่นแบบไหนแบบไหนกูไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่า ตั้งแต่กูเล่นมา ไอการเดิมพันบอลโซนอะไรพวกนี้กูจำได้ว่ากูไม่เคยแพ้ใครเลย ไม่ว่าคนในแก๊งกูจะเก่งหรือกูจะกากกูชนะตลอดเลยนะ ถ้ากูจำได้นะ อันดับแรกเลยอ่ะหัวแม่งต้องรู้จักแบบว่านิสัยใจคอคนในแก๊งก่อน ถ้าเป็นกูนะเอ้ยคนไหนเล่นไม่เก่งนะมารอนะ รอพวกตัวเก่งๆมาชุบนะชุบประมาณนี้นะทิ้งศพเอาศพทิ้งประมาณนี้ไม่ต้องวิ่งไกลอะไรแบบเนี้ย ถอยหลัง3 ก้าวชุบกูยังเคยให้ทำมาแล้วเลย แบบไม่ต้องชุบไกลนะถอยมา3 ก้าวชุบเลยแล้วให้คนนู้นคนนี้แบบดันขึ้นไปแทงให้อะไรว่ากันไป ระบบมันต้องเล่นแบบนี้อ่ะ <laughs> มันถ้าให้กูเดานะมัน ก็คงจะเล่นแบบ เอามาตรงนั้นเอามาตรงนี้อะไรแบบนี้มัน ไม่มีใครรู้หรอกถ้าเล่นอย่างนั้น มันไม่รู้จักคน อารมณ์เหมือนอโมรินมีแอนโทนีแล้วใช้ไม่เป็นอ่ะ ผมบอกเลยหัว MKK ตอนเนี้ยนะ มัน คนที่เฮียเอาเข้าเล่นฟรีจัดใครอ่ะ ต้องบอกชื่อไว้ถ้าไม่บอกชื่อกูไม่รู้หรอก รู้ได้ไงว่ามันฟรีอ่ะ ให้มันไปตีในวัด1-1กับพวกเก่งๆมันก็ฟรีดิเอากูไปวัด1-1กับพวกเก่งๆกูก็ฟรีเหมือนกันมันต้องบอกว่ามึงมีหน้าที่อะไรอย่างงี้มากกว่าไหม มันไม่มีใครฟรีหรอ ใช้พวกมันเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ที่ชื่อคิวอ่ะ มึงจะให้มันแบบไปถือไม้ไล่ตีกับพวกเก่งๆมันก็ฟรีดิ กูก็ฟรี มันไม่สามารถที่จะไปสู้อะไรกับพวกเก่งๆได้หรอกมึงต้องมีหน้าที่ให้มันต้องรู้จักบอกว่าเอ้ยมึงเล่นอันนี้นะมึงเล่นโง่มึงเล่นอันนี้นะแล้วมึงจะกลายเป็นคนที่เล่นฉลาดขึ้นมาเลย ถ้ามึงเล่นโง่มึงต้องเล่นแบบนี้นะอย่างเงี้ยมึงต้องบอกมันแบบนี้ คนที่ชื่อไฮเฟกอาจตีพังเลยฝั่งแซมบ้า ผมพูดตรงๆว่า คนสั่งไฟแก๊งเราขี้เกียจ มันยังเด็กอะในมุมกูอะหมายถึงว่าประสบการณ์มันยังน้อยอะ มันอาจจะเคี่ยวมันอาจจะเขียนแต่มันเป็นหญ้าอ่อนอะ มันไม่เก่าเกมอะ มันอาจจะเก่งกว่าพี่ก็จริงนะเรื่องการเล่นเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่า เรื่องแท็กติกความเก่าเกมเงี้ยสู้พี่ไม่ได้พูดจริงนะ สู้พี่ไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้จักการใช้คน มันก็เลยเป็นอย่างนั้นไง มึงจะเอาใครมาจากไหนไม่เกี่ยวหรอกเว้ย <coughs> แก๊งมีคนตีลั่นๆ 4-5 คนก็พอแล้ว ที่เหลือมันมีหน้าที่ที่ต้องทำ พี่พูดจริงนะ พี่เคยบอกว่าหัวต้องมีความคิดสร้างสรรค์จำได้ไหม แล้ววันนี้มันสร้างสรรค์ไหมหรือว่ามันเล่นทุกอย่างแบบเดิมเลย พี่ถามแค่นี้แหละ ทุกอย่างสั่งเหมือนเดิมทำศพหลังบ้านเอาศพวางไว้แล้วดันมาเล่นตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนี้คือเบสิกพี่บอกแล้วว่าเนี่ยมันไม่ได้พิเศษอะไรเลยมันคืออะไรที่มันเป็นอะไรที่เบสิกมาก ไอ้สั่งแบบเนี้ยใครก็สั่งได้ มันต้องแตกต่างจากคนอื่นสิต้องมีความพิเศษ เล่นแบบเดิมๆโง่ๆแบบเดิมแล้วจะให้คนอื่นเขาทำได้เขาทำไม่ได้หรอกฟังพี่น้องตื่นตื่นนะ มันไม่มีใครเขาทำได้หรอก ถ้าว่าลองแผนนะถ้าว่าลองแผนนะถ้าลองแผนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าว่า จะเล่นแบบจะซ้อมแบบจะเอาชนะเขาแล้วเล่นแบบเดิมๆซ้ำๆจำเจอย่างเงี้ยมัน มันก็ไม่ไหว น้องต้องมองความเป็นจริง พี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมตินะ ให้คนโง่ๆน่ะมันไป วิ่งไปแบบว่าเฮ้ยมึงไป ชุบเพื่อนดิมึงปิดตัวมึงปิดตรงนี้ดิลุมปิดตรงนี้ดิมันจะปิดได้ไงอ่ะมันต้องมีหน้าที่แบบ ไอ้คนโง่ๆเฮ้ยมึงถือมีดรอนะถ้าเป็นกูอ่ะอย่าถือไม้นะเล่นไม่เก่งใช่ไหมอ่ะถือมีดรอปิดตัวชุบนะเขายืนขึ้นก็รออีโมเวลาเพื่อนเขาบั๊มไม้อยู่ก็ไป แทงแทรกอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นพี่พี่จะว่าอย่างเงี้ย มันจะมีแท็กติกในการเล่นว่าแบบ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าแบบ เอางี้ครั้งหนึ่งกูเคยบอกให้ไอ้เซนกับไอ้เจียวไปรื้อหลังบ้านแล้วได้ผลนะ <laughs> ให้มันไปกัน 2-3 คนน่ะแบบไม่ต้องเล่นนะกลางไฟอ่ะไปรอป่วนหลังบ้านตอนเขาทำศพ โฮปไปไม่เป็นเลยเฮียเปลี่ยนแผนให้ไวเลยจำได้ปะ อะไรประมาณนี้แหละ เราต้องรู้จักแบบเล่นใหม่ๆเล่น อะไรใหม่ๆบ้างความคิดสร้างสรรค์น่ะพี่เคยพูดหลายครั้งแล้ว แก๊งเรามันความคิดมันจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆบางคนมันเล่นเก่งอยู่แล้วมันก็คิดว่า คนอื่นจะต้องเก่งตามมันแต่ความเป็นจริงไม่มีใครไปเก่งตามมันได้หรอก บางครั้งเราต้องสอนให้คนในแก๊ง บวกเลข ถ้าจะให้มันไปทำสมการมันคงปวดหัวตายอ่ะมันต้องพื้นฐานก่อนหรือเปล่าแบบ หาแผน basic พื้นฐานที่มันดูแบบ บวกลบคูณหารไปก่อนจะไปทำแบบ สมการ จะไปทำที่อะไรที่มันแบบปวดหัวมันก็คงลำบากนะ ครูเต๋าพอจะชี้แนะได้ไหมครับโอ้โห ชี้แนะเหรอ ชี้แนะอะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมไปก็ทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วอย่าเติร์กไง ผมเข้าเมืองมาเล่นถ้า5 ทุ่มผมค่อยออกก็ได้เพราะมันใกล้จะ story แล้วด้วยไง ไม่ได้มีอะไรเลย ชิวๆ ฝั่งเราดูน้อยจัดผมว่าคนเราไม่ครบวันเนี้ย ผมเข้าไปดูอยู่แป๊บนึงผมบอกอยู่ ผมเข้าไปแล้วผมก็ออกเข้าไปดูอยู่ ผมไม่ได้ดูด้วยว่าสกอร์เท่าไหร่แต่ผมดูอยู่ ไม่คิดมากครับเรื่อง story มัน อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการซ้อมก็ น้องไม่ต้องไปบอกคนที่เล่นกากในแก๊งบอกหัวแก๊งพวกหัวหัวทำอะไรกันได้บ้าง มีมาตรการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันต้องบอกหัวหัวครับเชื่อพี่ดิ เองไปบอกพวก คนที่แบบว่าเล่นไม่เก่งอ่ะ ให้เล่นเก่งอ่ะยากมันเป็นไปไม่ได้ บอกหัวหัวเหอะว่าแบบ แผนที่มึงสั่งอ่ะมึงอาจจะเข้าใจแค่คนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ บอกมันว่าแบบ แผนที่มึงสั่งแผนที่มึงสั่งว่าเฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยทำไมเขาถึงทำไม่ได้ บางครั้งอ่ะ เขาอาจจะฟังในสิ่งที่เราพูด แต่พอเขาทำไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าเขาอ่ะไม่ฟังเรา ทำไมมึงไม่ฟังทำไมมึง เล่นไม่ดูเล่นไม่ฟังจริงๆมันอาจจะแบบเขาพยายามแล้วแต่เวลาเขาตายอ่ะ มันก็เลยดูเป็นเหมือนกับว่าเขาไม่ฟังแต่ความเป็นจริงคือเขาทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องง่ายๆที่ คนเล่นเกมแม่งก็เล่นแต่เกมอ่ะส่วนกูเนี่ยไม่ใช่คนเล่นเกมไงกูเลยรู้ ว่าต้องทำอะไรรู้ว่าต้องแก้ยังไง ก็นัดซ้อมแซมบ้าใหม่สิพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปซ้อมให้ ตีทำให้ดูครับ โอ้โหยิงลูกแบบนี้ยังเข้าอ่ะไอ้เหี้ยรั่วจัด รับไปได้ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยงงเลย กูเอาจริงละไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเล่นเกมกูแล้วนะ เขาบอก MKK นิ่มจัด เรื่องของมันจะเล่นเกมละชิวๆ คนสั่งแผนต้องไอ้บูมรอมันมาเออเรื่องของมึงเหอะ กูจะเล่นเกมละกูพูดละ แยกย้าย FiveM แยกย้าย โอ้โหเชี่ยเล่นเยอะไปเอาใหม่ จะเล่นเกมแล้วไม่เอา FiveM แล้ว หลุดมาได้ยังไงวะไอสัตว์ไอส้นตีนนี่แม่งชื่อเหี้ยอะไรวะไอควยนี่แม่ง ไอเหี้ยบลันเหรอตัวควยอะไรมาแม่งไวชิบหายเลยเหี้ยตัวก็ใหญ่ โอ้ยสัตว์เอ้ย ตัวก็ใหญ่แล้วเสือกโหดอีกนะ ออกได้ไงวะไอ้เหี้ย มันไม่ควรออกอองลีค่าจบสกอร์มึงต้อง143โหสู้ไม่ได้เหรอวะโกลาโดไอ้เหี้ย ไปเล่นฟีฟ่ามาชนะมา3ตาติดแล้วแพ้รัวๆ เหรอ ไอ้ส้นตีนบันเนี่ยมันเก่งอย่างวะมันคือใครวะ กูไม่รู้จักมันเลยเนี่ย เจบันเนี่ยคือใครวะ มาอีกอะ ตัวตึงดอทมุนไงบันมันคือใครกูยังไม่รู้จักเลย แต่ในเกมมันดูเก่งๆอย่างไรอ่ะ ไอ้หน้าหีเอ้ย พรุ่งนี้มาไหม มา